เป็นสากแบบนี้ก็สามารถลับมีดของเราให้คมได้นะครับ ลูดขึ้นไปเลยครับ 5-10 ครั้ง อีกข้างหนึ่งให้เราลูดลงนะครับ 5-10 ครั้งเหมือนกัน รับรองมีดของเราก็จะกลับมาคมเหมือนใหม่ แบบนี้เลยครับ
You want me. Turn it up, turn it up. I can show you how. Take it up, take it up. I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I can show you how. Take it up, take it up. I can tell you want me.
นี่ครับ ส่วนกรรไกรนะครับคุณผู้ชมครับ เราก็ทำวิธีเดียวกับมีดนะครับ ให้เราทายาสีฟันลงไปในกรรไกรแบบนี้ครับ ในยาสีฟันก็จะมีส่วนผสมของผงการกำจัดคราบนั่นเองครับ จะทำให้กรรไกรของเราเวลาลับมันจะคมขึ้น